ถ้าบอกว่ารักคำเดียวเพียวไปหรือเปล่า
ถ้าใส่รหัสผิด3ครั้ง คอมก็จะล็อก เราจะเอารหัสจากไหนวะเนี่ย เดาเอาแล้วกัน เบสิกสุด1 2 3 4โอ้ย ผิดไปครั้งนึงแล้ว
สวัสดีครับ
หรือว่า1 2 3 4มันง่ายไป4 3 2 1เฮ้ย2 ครั้งแล้ววะ ไม่ดีวะ เหลือครั้งสุดท้าย สาธุ ขอให้รอบนี้ หมอใส่รหัสถูกด้วยเถิด ถ้าในนี้มีหลักฐานอยู่จริงอะ หมอจะได้เอาไปให้ตำรวจ ทุกคนก็จะได้ปลอดภัย สาธุ
อ้าวพี่ชิด วันนี้เข้าออฟฟิศด้วยเหรอครับพี่
เรากำลังจะมีงานใหญ่ ฉันก็เลยต้องเข้ามาเคลียร์อะไรนิดหน่อย
มีอะไรเรียกใช้ผมได้พี่
โห พอเราเล่าเรื่องที่พี่ขุนปราบข้ามภพมากับเรื่องที่พี่โรมทำอะไรไม่ดีกับบ้านเราไว้บ้างแม่ก็ช็อกไปเลย
ไม่ช็อกสิแปลก แต่พี่ว่าเราอย่าเพิ่งเล่าเรื่องมอสที่แอบแฝงตัวไปในแก๊งค้ายาเลยดีกว่า แม่รับไม่ไหวแน่ๆนายปราบ แม่รู้เรื่องนายแล้ว ต่อไปนี้เนี่ยนายก็อยู่ในบ้านแบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆแล้วนะ
แต่ป้าจันก็ไม่ยอมพูดกับพี่เลย หรือว่าป้าจันจะโกรธ ที่พี่ไม่บอกความจริงตั้งแต่แรก
เฮ้ย มันกินอาหารนี่ครับ
แม่ แม่ทำกับข้าวอะไรตอนนี้จ๊ะ
ก็ตั้งแต่เที่ยงอะเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลยจะกินก๋วยเตี๋ยวทุกมื้อเดี๋ยวก็เบื่อกัน
แต่ พวกฉันไม่หิวหรอกนะจ๊ะ
ถึงไม่หิวก็ต้องกินและนี่ไม่ใช่กับข้าวธรรมดานะเนี่ยของโปรดของนายปราบทั้งนั้นเลย
ป้าจันไม่ต้องทำให้เหนื่อยหรอกจ้ะ ฉันไม่หิวจริงๆ
ก็ฉันอยากทำให้กินนี่นายไม่ต้องมาห้ามฉันเลยนะ ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยทำอะไรดีๆให้นายเลยอะ เอะอะก็ว่าเอะอะก็ด่าแล้วก็ชอบมองนายในแง่ร้ายอะ มื้อนี้ฉันอยากทำกับข้าวให้นายกินจริงๆนายช่วยรับความหวังดีฉันไว้หน่อยเถอะนะ
ป้าจันไม่ต้องรู้สึกผิดกับฉันหรอกนะจ๊ะ ฉันข้ามภพมา ฉันก็เหมือนคนหลงทาง ป้าจันซะอีกที่ให้ที่ซุกหัวนอนกับฉัน ถึงจะดุจะว่าฉันแต่ก็ยังเมตตาเสมอ แค่นี้ก็เป็นบุญคุณกับฉันมากแล้วจ้ะ
เฮ้ย นี่ปราบ
เจ๊ บอกลูกพี่ให้มาช่วยมอสด้วย มอสติดอยู่ในห้องกับไอชิด มอสออกไปไม่ได้ ถ้ามอสออกไปตอนเนี้ย โดนมันจับได้แน่